สวัสดีค่ะ อันนี้ฐานโชว์ของร้านเทสนะคะ ที่เราทำตัวอย่างมาให้บ้างแล้ว เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะคะ ถ่ายแผนภาพรวมไป ถึงตัวนู้น ตัวฐานของเรานะคะ เราจะมาเน้นเจาะทีละอันนะคะ อันนี้เป็นแท่นวางก่อน แท่นวางเราสั่งมา2ระดับ มีสูง 80 กับ 120 นะคะ หน้ากว้าง 60 กับ 60 นะคะ ต่างกันที่ความสูง ถอดออกมาเป็นบล็อกหลุมอย่างนี้นะคะ ขอบลักษณะอย่างนี้ แล้วนำแผ่นฐานเข้าไปใส่นะคะ แผนตัวนี้อยู่ที่50 นะคะ 50 ใส่แหวน curve ลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งแหวนจะมี2แบบ อันนี้จะเป็นแหวนตะขอ ลักษณะเหมือนกันนะคะ อันนี้ด้านใต้นะคะสำหรับเก็บป้ายราคาค่ะ อันนี้นี่เป็นแหวนตะขอ ลักษณะเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถยกตั้งแยกได้ ไม่จำเป็นจะต้องวางบนตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เพราะว่ามันไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะคะ คู่ต่อมานะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่างหู ต่างหูเนี่ยตรงนี้คือ50คูณ50แต่มาตรงปลายเนี่ยมันคือ40 บากเข้าข้างละ10มิลนะว่ามันเล็กไปนะคะ ต่างหูคู่เล็กใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าต่างหูคู่ใหญ่อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราอาจจะต้องแก้ขยายขนาดกันอีกนิดนึงนะคะ แล้วพอมาดูตัวนี้นะคะ อันนี้สำหรับใส่จี้สร้อยจี้ก็ได้ ต่างหูคู่ยาวก็ได้นะคะ อันนี้เป็นงานแผ่นเหล็ก อย่างนี้นะคะ พับเหล็กนะคะ ลูกค้าอาจจะโยกได้อีกนิดนึงให้จะ curve ตามที่เราอยากจะได้ ให้มันลาดมานิดนึงก็ได้ค่ะ ผ่าเข้าข้างละ10เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ระหว่างอันเนี้ยควรจะมีอีกอันหนึ่ง อันนี้มันเล็กไป อันนี้ควรจะมีอีกไซส์หนึ่งอะค่ะ ตามที่นาแนะนำนะคะ พอมาคู่นี้